สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับกับพวกรายการ Survival Gamer นะครับวันนี้ก็จะมาเปิดคลิปแรกเป็นคลิปแรกใน channel ของผมนะครับ บางคนถ้าเกิดเคยดู channel หนึ่งเริ่มเสียงผมเหมือนนะก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ โอเค วันนี้ผมมาทำอะไรครับก็มาเปิดตัวคลิป channel ผมนะครับนะ Survival Game ก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับใน Survival Game นะจะเป็น Minecraft ซะส่วนใหญ่นะครับผมก็ ค่อนข้างจะ work อยู่นะครับก็ อย่าลืมก็ไปติดตามกันด้วยนะฮะอันนี้ก็เฉยๆมาติดตามเฉย นะนาฬิการุ่น Iron Man นะใครซื้อให้พ่อซื้อจากต่างประเทศนะก็เก่ามากแล้ว กับชุดนักเรียนนะครับนี่ กับไอ้ขานที่ผมรักที่สุดนะครับ เนี่ย <coughs> โอ้ย มันเงี้ยมาตั้งหลายทีกับ แป้นพิมพ์ไร้สายคู่หนึ่งเนี่ยอันนี้นะครับ ใช้กับ iPad ของผมนะครับ ไอ้ที่ถ่ายอยู่นี่ก็ iPad นะไอ้เนี่ยตัวที่ถ่ายอยู่เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยนะครับ คือก็เป็น iPad นะครับ แต่นี้ก็เล่นได้นะแต่ผมก็ ชาร์จแบตอยู่นะครับเนี่ยสายชาร์จไปนู่นเลยโอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ต้องอย่าลืมไปกดติดตามนะครับเดี๋ยวจะพยายามอัดคลิปแล้วลงไปให้มากๆนะครับผมก็ อย่าลืมไปดูแล้วกันนะครับ มาลุ้นกันว่าคลิปได้จะเป็นอะไรนะอาจจะเป็นไบอันนะ ชนี้มีไบอันอยู่นะเจอกันครับ บาย